เจ้าสาวยุคใหม่ เอมมี่ อมลวรรณ ยกขบวนขันหมากสู่ขอเจ้าบ่าว เรียกได้ว่าครื้นเครงต้อนรับต้นปีกันเลยทีเดียวกับงานแต่งของเจ้าสาวสุดแซ่บอย่างเอมมี่ อมลวรรณ หรือเอมมี่ แม็กซิม ที่ล่าสุดเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาได้ยกขบวนขันหมากสู่ขอเจ้าบ่าวเต๋าเอกพงศ์ที่พัทยาจังหวัดชลบุรี โดยบรรยากาศในงานนั้นเต็มไปด้วยความสนุกสนานและน่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง หลังจากที่ซุ่มคบหากับหนุ่มนอกวงการมานาน จนมีโซ่ทองคล้องใจ เอมมี่ อมลวรรณ สิริกิติรัตน์ หรือเอมมี่ แม็กซิม ถูกเต๋าเอกพงศ์แฟนหนุ่มนอกวงการทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศแสนอบอุ่น เมื่อตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา และล่าสุดทางด้านเอมมี่และแฟนหนุ่มเต๋าก็ได้เข้าพิธีวิวาห์กันไปเมื่อเช้าของวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พัทยาจังหวัดชลบุรี โดยที่ฝ่ายเจ้าสาว เอมมี่เป็นคนตั้งขบวนแห่ขันหมากมาสู่ขอเจ้าบ่าว พร้อมพาแก๊งเพื่อนเจ้าสาวในชุดไทยร่วมขบวน ซึ่งขบวนแห่นั้นเต็มไปด้วยความสนุกสนานและครื้นเครง เรียกแต่รอยยิ้มให้กับคนที่มาร่วมงาน ต่อด้วยการฝ่าด่านประตูเงินประตูทอง พิธีเจริญพระพุทธมนต์ ตักบาตรร่วมกันและพิธีรดน้ำสังของบ่าวสาว ก่อนทั้งคู่จะได้ออกมาเปิดใจถึงงานในวันนี้ว่า บอกตรงๆว่าเหนื่อยมาก แต่ก็มีความสุขมากๆเช่นกัน แต่ละประตูคือหนักมาก เป็นทีมมาสู่ขอเจ้าบ่าวเอง หลายคนก็คงจะตกใจมันมีด้วยหรอ นี่ไม่ใช่ประเทศอินเดีย แต่เอมมี่รู้สึกว่าคนรวยมันหาง่าย เราจะเอาใครก็ได้ที่เป็นคนรวย แต่คนที่จะเอาตัวรับกระสุนแทนตัวเรามันมีแค่คนเดียว ชีวิตจริงมันไม่เหมือนในละคร เขากล้าเอาตัวรับแทนเอมมี่จริงๆ และมีพยานเยอะมากๆ ซึ่งตอนนั้นเราก็ตกใจ มีความรู้สึกว่าเขาทำได้อย่างที่เขาพูดตั้งแต่แรก และทุกครั้งที่เจอกัน เขาบอกว่าเขาห่วงเรา เขารักเรา ถึงแม้ว่าเขาจะไม่หล่อ เขาจะไม่รวย เขามีแค่บริษัทผ้าม่านที่จะดูแลเอมมี่ได้ และ สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา เขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เขาทำเพื่อเอมมี่ได้ทุกอย่างจริงๆ ทางด้านฝ่ายเจ้าบ่าวเต๋าก็ได้เสริมว่า พอเราเห็นเอมมี่แห่ขันหมากมาสู่ขอเรา เรายืนน้ำตาไหลเลย ปลื้มมาก พ่อเคยรักแม่อย่างไร ต่อจากนี้ไปจะรักมากขึ้น เป็นห่วงมากขึ้น และห่วงใยมากขึ้น ซึ่งหลังจากเต๋าพูดจบ เอมมี่ก็ได้หอมแก้มเป็นรางวัลให้ไปอีกหนึ่งที และเต๋าก็ยังยืนยันว่าครั้งแรกที่เจอกันนั้น ไม่รู้ว่าเขาคือเอมมี่แม็กซิม เพราะตอนนั้นเขาหน้าสดมาก แต่ถามว่าสวยไหมก็สวยเป็นปกติ แต่ที่เราเลือกที่จะคุยกับเขา ไม่ได้สนใจเลยว่าข่าวตอนนั้นเป็นยังไง เพราะผมไม่ได้ดูข่าวมาก่อน ไม่คิดว่าเรื่องเก่าๆจะมาทำลายอนาคตอะไรของเขาได้ พอเราได้คบกับเขาจริงๆ เราถึงได้ไปดูข่าวย้อนหลังของเขา ก็งงว่าทำไมถึงมีแต่คนว่าเขาทำดีแค่ไหน เขาก็โดนว่า แต่พอมาเจอตัวจริง เอมมี่นั้นดีมากๆ เข้าวัดทำบุญ ชวนผมเป็นจิตอาสาทำแต่ความดี และถึงแม้เขาจะติดกำไล อี เอ็ม เราก็ไม่ได้รู้สึกรังเกียจอะไร และการที่เขาถูกติดกำไลเพราะเขาถูกโกง สิ่งที่เราเลือกจะเชื่อก็เพราะว่าเขาเอาเอกสารมาให้เราดู ซึ่งมันไม่ได้เป็นไปตามข่าวเลย เอมมี่ก็เล่าเพิ่มว่าตัวเอมมี่เองนั้นก็ได้เปิดเผยทุกอย่างต่อเต๋าเล่าให้เขาฟังทั้งหมด เอมมี่ยังคิดเลยว่ามันจะมีจริงๆหรอ ผู้ชายที่มาคบกับผู้หญิงที่มีคดีติดตัว เขาให้กำลังใจและดูแลเราดีมากจริงๆ เขารับเราได้ทุกอย่าง เขาจริงใจ เราไม่มีเงินแม้เราจะทำงานทุกวัน เราขาลงเหมือนดาราตกอับ เขาจ้างเท่าไหร่ก็ไป ใครให้เท่าไหร่ก็ไป แต่เขากลับเป็นห่วงเรา ถามว่าเรามีเงินไหม กินข้าวแล้วหรือยัง เขาก็โอนเงินให้เอมมี่ตลอด แม้จำนวนเงินจะไม่ได้มากมายอะไร แต่เขาก็ให้ในวันที่เราแย่ที่สุด เอมมี่ก็ได้แต่นึกคิด ทำไมเขาไม่รังเกียจเรา ทำไมเขาไม่ทิ้งเรา เขายังรับเราได้ อีกอย่าง เรามีลูกมาแล้วสองคน ถ้าใครมาคบเอมมี่ มันจะเป็นภาระมากๆ แต่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไร เขาจะดูแลลูกและตัวเอมมี่ให้ดีที่สุด